คลิปฉลองโล่เงินครับจาก YouTube นะครับผมตอนนี้ก็ครบ 100,000 ซับแล้วครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่กด Subscribe นะครับให้กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ครบ 100,000 ซับแล้วครับผมแล้วก็ผมก็ได้โล่เงินจาก YouTube มาด้วยครับก็มาแสดงความยินดีด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็คือผมก็อยู่กับคุณแม่สาครนี่นะครับผู้อ้ย่างก็ผู้กำกับนะครับช่องใหม่สงกรานต์
เย
Mainy Channel นะฮะแล้วก็แม่นานนะครับผมก็มาดูความสวยงามของโล่เงินกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะคุณแม่เนาะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับโล่เงิน
จ้า เยี่ยมเยี่ยม
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ
รู้สึกว่าดีใจกับลูกเบาลูกชาย
ลูกคุณลูก ลูกแบบ คุณแม่อยากได้ไหมฮะอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ดีใจด้วย อยากได้ สักวันแม่ก็จะทำละ
คุณแม่ ไม่เอาไปเลย
ช่องของแม่
ไม่เอาไปไหมให้คุณแม่ได้ถือนะฮะนี่เดี๋ยวให้คุณป้า
เย้
นี่ให้คุณป้าถือด้วยนางถือตัวไหมนะ น่าเกิด น่าเกิดไหมนาง
นะคะ
นี่คุณป้าเป็นไงบ้างครับ
ยินดี ยินดีด้วยนะคะ
เอ๊ะดี
ที่หลานชายได้โล่ YouTube ค่ะ
ครับเนาะ ท่านผู้ชมครับสำหรับโล่เงินที่ได้มานะครับก็จะมีลักษณะด้านบนจะเป็นโลโก้ของ YouTube นะครับเราลักษณะเป็นกระจกนะครับผู้ชมแล้วก็มีตราตัวเพลย์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ YouTube ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนเป็นชื่อช่องของเรานะครับอย่างช่องผมก็เป็นใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับแล้วก็ for passing 100,000 subscriber นะครับ YouTube นะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีนะครับเอกสารมาให้ด้วยท่านผู้ชมเอกสารก็เป็นใบประกาศนะครับแล้วก็ใบแสดงความยินดีนะครับจาก YouTube นะครับผมก็จากที่อ่านมาก็ปรากฏว่า คุณยังจำ1ซับได้ไหม100ซับได้ไหมนะครับแล้วก็คุณยังจำคนที่ 1,000 ซับได้ไหมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือยินดีด้วยคนได้ 100,000 ซับนะครับ YouTube บอกว่า YouTube จะอยู่เคียงข้างคุณนะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับเพื่อให้ทำผลงานที่ดีๆนะครับแล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆจากช่องของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาก็บอกว่าหวังว่าจะได้รับ สิ่งใหม่ๆจากช่องของคุณต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฉันหวังว่าฉันจะได้ถามคุณอีกครั้งว่าคุณยังจำได้ไหมว่าคุณได้แสนซับเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ บอกว่าฉันจะอยู่ข้างๆคุณนะครับเพื่อติดตามคุณในวันที่คุณถึง1 ล้านซับครับผมอันนี้ก็เป็นข้อความจาก YouTube นะครับก็ผมก็ยินดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านผู้ชมนั่นแหละครับที่จะทำให้ผมมีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปในการทำช่อง YouTube ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาทานหมูกระทะเพื่อฉลองแสนซับของเราแล้วก็ ฉลองวันเกิดนะครับคล้ายวันเกิดของแม่นางด้วยนะครับนี่วันนี้ก็กินหมูกระทะกันมีกุ้งอะไรคุณแม่ชอบอะไรเป็นพิเศษครับสำหรับ
ชอบกุ้ง
คุณแม่ชอบกุ้งนะฮะ
อร่อยมากเลย
คุณแม่ชอบกุ้งอร่อยมากนะครับนี่ ครับผู้ชมครับก็ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะแม่เนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆสิ่งดีวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์แน่นอนนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปเที่ยวเลยเนาะเดี๋ยวเราติดตามคลิปคุณแม่สาครด้วยนะฮะเดี๋ยวพาคุณแม่สาครไปเที่ยวด้วย
ค่ะ ค่ะ
รอโควิดหายอีกดีก่อนเนาะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็เราคอยติดตามข่าวด้วยนะครับผิดพลาดประการใดแต่ละคลิปก็แนะนำบอกกันได้นะครับท่านผู้ชมยินดีให้รับคำแนะนำแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขต่อไปครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ